สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รายงานตัวสิคะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงปวรัตน์ศรีชนี ชื่อเล่นชื่อว่าน้องอายค่ะ
น้องอายน้องอายชอบเรียนวิชาอะไรคะ
อังกฤษค่ะ
ทำไมถึงชอบล่ะคะ
พ่อคุณครูสอนดีดี
สอนดียังไงเหรอไหนใครจะบอกคุณครูได้ ไหนใครจะบอกใครสอนดียังไง
ฮะ ใจดีครับ
ฮะ
ใจดี
เวลาสอนหนูรู้สึกยังไงสนุกไหมคะเวลาเรียน
สนุกค่ะ
แล้วอยากให้ทำยังไงอีก
เรียนหนังสือเก่งๆ
เวลาเรียนภาษาอังกฤษอยากให้ทำอะไรบ้าง
อยากให้ทำงานค่ะ ตั้งใจเรียน แล้วก็อ่านหนังสือเก่งๆหัดอ่านหนังสือ
แล้วไงอีกคะ
ส่งการบ้านคุณครู
เดี๋ยวถามทีละคนดีกว่าถามอายก่อน เวลาน้องอายเรียนหนังสือเนี่ยอย่างเรียนวิชาภาษาอังกฤษเนี่ย น้องอายชอบตอนไหนมากที่สุด
ตอนที่คุณครูพาร้องเพลง
ร้องเพลงแล้วอะไรอีกมีอีกไหมคะ
ผมก็เหมือนกันครับครูชอบตอนที่ครูร้องเพลงให้หนู
หนูว่าไง
ผมว่า
หนูชอบตอนไหนมากที่สุด
ชอบ
นึกยังไม่ออกไหนโจ๊กว่าไงคะ
ตอนเรียน
เรียนยังไงล่ะ
ก็เรียนร้องเพลงเขียน แล้วก็วาดรูป
เบื่อไหมเรียนภาษาอังกฤษเบื่อไหม
ไม่ครับไม่ค่ะ
อยากเรียนกี่วันน่ะในอาทิตย์หนึ่งเนี่ย
หมดเลยหมดเลย
เอาหมดเลยทำไมโบกมือล่ะ <laughs> ถ้าหมดเลยแสดงว่าไม่อยากเรียนนะดิ นะ
อยาก
ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวไหนใครอยากจะแสดงความคิดว่ายังไง
หนู ตอนร้องเพลงสนุกสนุก แล้วก็ตอน
ตอนไหนอีก
อะไร ตอนคุณครูสอนตอนคุณครู
คุณครูดุไหมคุณครูดุไหม
ไม่ ดุค่ะคุณครูใจดีสนุกค่ะตอนร้องเพลงยังตาย
เหรอ
ดู ฟังก่อน
ตกลงพร้อมจะเรียนหรือยัง
เรียน
งั้นก็เชิญนั่งได้ Sit down please โอเคสวัสดีค่ะ